เครื่องบินฝึกและโจมตีเบา FTC 2000G เป็นผลงานจากบริษัท Guizhou Aviation Industry Corporation ของจีนที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งภารกิจฝึกนักบินและภารกิจรบเบาในลำเดียว โดยมีพื้นฐานจากตระกูลเครื่องบินฝึกขั้นสูง JL9 ซึ่งพัฒนามาจากเทคโนโลยีของ MiG 21 และ JJ7 แต่ได้รับการปรับปรุงด้านโครงสร้าง ระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น FTC 2000G มีความเร็วสูงสุดประมาณแมค 1.5 พร้อมรัศมีปฏิบัติการราว 1,000 กิโลเมตร รองรับการบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบพิสัยใกล้ ระเบิดทั่วไประเบิดนำวิถีและจรวดอากาศสู่พื้นนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบห้องนักบินแบบ Glass Cockpit พร้อม Head Up Display HUD และเรดาร์ควบคุมการยิงที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและภาคพื้นดิน สำหรับประเทศไทยจีนได้เสนอขาย FTC 2000G ให้กองทัพอากาศไทยในฐานะตัวเลือกเพื่อทดแทนเครื่องบินฝึกโจมตี L-39 ที่ใช้งานมานานข้อดีของ FTC 2000G คือราคาที่แข่งขันได้ความสามารถรอบด้านและการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับภารกิจฝึกขั้นสูงไปจนถึงการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด คาส อย่างไรก็ตามข้อตกลงการจัดซื้อยังไม่ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ แม้จะมีการเจรจาและเสนอเงื่อนไขจากฝ่ายจีนแล้วก็ตาม ซึ่งหมายความว่ากองทัพอากาศไทยยังคงพิจารณาทางเลือกอื่น ๆ อยู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินฝึกจากยุโรปหรือประเทศอื่น ๆ การตัดสินใจครั้งนี้จะมีผลต่อยุทธศาสตร์การฝึกและขีดความสามารถทางอากาศของไทยในระยะยาวอย่างมาก หากประเทศไทยตัดสินใจเลือก FTC 2000G นั่นอาจเป็นสัญญาณขององค์การกระชับความร่วมมือด้านการทหารกับจีน และเปิดประตูสู่โอกาสในการจัดหาเทคโนโลยีอื่น ๆ ในอนาคตแต่หากเลือกจากประเทศอื่น ก็อาจสะท้อนถึงการรักษาสมดุลทางการทูตและความมั่นคงกับพันธมิตร